อะไรวะนั่นน่ะ ทุกคนหมอบลง
ได้ข่าวเรื่องเหมืองระเบิดในกัดก้าไหม
ได้ข่าวอยู่
ฉันกำลังวางแผนช่วยเหลือเล็ก
คนงาน ยี่สิบหก คนติดอยู่ใต้เหมืองใกล้จะหมดอากาศหายใจผมต้องการท่ออากาศยาว สามร้อย ฟุตไปส่งที่นั่นภายในเวลา สามสิบ ชั่วโมงคุณทำได้ไหม
ๆนายมีประสบการณ์บนทางน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นช่างใช่ไหม
ยอดฝีมือเชียว
พระเจ้าช่วยมันจวดมาก มีห้าสิบเหรียญไหมมีคนขับรายหนึ่งเกิดว่างพอดี
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ประกัน
อะอะไรนะ
บอกแล้วว่างานนี้มันไม่ง่าย
ฉันเอาด้วย
เตรียมพร้อมพุ่งตะลุย
ทางเดียวที่จะไปที่นั่นคือขับไปบนทะเลน้ำแข็งทะเลสาบนั่นน่ะเริ่มละลายมาห้าสัปดาห์ได้แล้ว ถ้าพวกมันทำสำเร็จแล้วก็ เราถูกแฉยับเลย
งั้นก็ขึ้นกับเวลา
เราถูกลอบกัด
พี่ชายฉันอยู่ในเมืองนั่น
นี่มันแค้นส่วนตัว ฉันเริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ มันบ้าอะไรวะเนี่ย
บรรลัยแล้วงานนี้
มันเริ่มลามแล้ว รอยแตกนั่นน่ะ อาจจะยาวหลายพันเมตร เราต้องวิ่งเกาะกลุ่มกันเอาไว้เข้าใจไหมไปเร็ว ไป
ปล่อยฉันไปไม่งั้นจะตายกันหมด
ไม่มีเวลาแล้ว
เบเดเบเด มีใครได้ยินบ้างไหม
เรากำลังไปช่วย อดทนไว้เถอะ เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง